Right or wrong มีลูกไม่ได้สักทีเกิดจากเนื้องอกมดลูกจริงๆหรอ
เนื้องอกมดลูกทำให้มีลูกยากจริงเหรอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Right
อ้อรองหมอคอนเฟิร์ม
หมอคอนเฟิร์ม ผมหมอพีทครับ
หมอป๋อมค่ะเราสองคนมาจากศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ทุกเรื่องที่กระตุกต่อมเอ๊ะในตัวคุณ
เราจะมาเฉลยกันค่ะ
ในวันนี้นะครับเราก็จะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่ามีลูกไม่ได้สักทีอาจเกิดจากเนื้องอกมดลูกจริงหรือเปล่าครับหมอป๋อม
หลายคนกังวลค่ะว่ามีเนื้องอกมดลูกจะทำให้มีลูกไม่ได้ค่ะ
เนื้องอกมดลูกนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันคุ้นๆปากว่าไฟบรอยด์หรือว่าไมโอมานะครับเป็นเนื้องอกชนิดที่ไม่รุนแรงที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์พูดง่ายๆว่าคนไข้ที่มาหาหมอสัก10คนเนี่ยก็จะเจอประมาณสัก 6-7 คนที่เจอเจ้าเนื้องอกมดลูกอันนี้นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะแต่ถ้าจะมีอาการก็อาจจะมีอาการเช่นปวดท้องประจำเดือนมีประจำเดือนมาผิดปกติหรือว่ามาด้วยเรื่องมีบุตรยากค่ะซึ่งการมีบุตรยากเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเนื้องอกเนี่ยมันไปฝังตัวอยู่ตรงไหนนะคะถ้าไปฝังอยู่ในโพรงมดลูกหรือว่ากล้ามเนื้อมดลูกจนทำให้เบียดโพรงมดลูกเนี่ยการฝังตัวก็จะยากขึ้นค่ะ
ให้เราลองจินตนาการง่ายๆนะครับว่ามดลูกเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับบ้านตัวเนื้องอกมดลูกเนี่ยก็เปรียบเสมือนสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อนแล้วทำให้เราเกิดการมีลูกยากขึ้นหรือว่าถ้าเรามีการตั้งครรภ์แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการแท้งบุตรได้นะครับ
ดังนั้นการวินิจฉัยเนื้องอกมดลูกโดยเฉพาะตำแหน่งที่จะรู้ว่าอยู่ในโพรงมดลูกหรือกล้ามเนื้อมดลูกมีความสำคัญมากในคนที่วางแผนจะมีลูกค่ะแนะนำให้มาตรวจปีละครั้งโดยการตรวจภายในและอัลตราซาวด์เพื่อหาความผิดปกติในมดลูกกันนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าเรามีเนื้องอกมดลูกอยู่ยังไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีอาการเนี่ยเนื้องอกอันนี้โอกาสเป็นมะเร็งอย่างที่บอกก็คือค่อนข้างน้อยมากเราสามารถอยู่กับมันได้ยกเว้นถ้าสมมติว่าเรามีอาการอันนี้ก็อาจจะต้องรักษาการใช้ฮอร์โมนหรือว่าการผ่าตัดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีความรุนแรงแล้วก็มีความจำเป็นแค่ไหน
ดังนั้นการวินิจฉัยตั้งแต่เนิ่นๆทำให้เราได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วก็จะเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ได้อย่างแน่นอนค่ะสรุปเนื้องอกมดลูกมีส่วนทำให้มีลูกยาก Right or wrong
ไรนะครับถูกต้องนะครับแต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเนื้องอกมดลูกนะครับอย่าปล่อยให้ความฝันการมีลูกของเราถูกขัดขวางโดยเนื้องอกมดลูกนะครับสู้ๆนะครับ
หากมีข้อสงสัยตรงไหนติดต่อสอบถามที่ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลกรุงเทพได้นะคะ
แล้วเจอกันนะครับ
ถ้าชอบคลิปสนุกๆได้สาระความรู้ดีๆที่เข้าใจง่ายแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ